รยานประเภทถนนครับอันนี้แข่งที่เมืองฮัวบินนะฮะชิงกัน1เหรียญทองครับจากโรดเรสบุคคลชาย ก็ปั่นกันรอบละ 14.75 กิโลเมตร 11 รอบด้วยกันระยะทาง 162.25 กิโลเมตร มีนักปั่น 37 คนจาก 8 ชาติร่วมชิงชัยครับ แล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะฮะลุ้นกันท่ามกลางสายฝนครับ และแชมป์เป็นของมูฮัมหมัดนูเอแมนมูฮัสซาริฟจากมาเลเซีย ได้เหรียญทองครับ เหรียญเงินเป็นเอแมนคายดีจากอินโดนีเซียครับและนวุฒิลี้พงอยู่ของไทยได้ที่ 3 นะครับ ก็ได้เหรียญทองแดงครับ เวลา 3 ชั่วโมง 48 นาที 22 วินาทีเท่ากัน เดี๋ยวฟังเสียงนวุฒิหน่อยฮะ
เกมวันนี้ก็เหมือนที่วางแผนไว้กับที่พี่ตั้มโค้ชตั้มวางแผนไว้นะครับ ว่ากลุ่มหน้าที่breakaway ไปนี่ต้องมี ทีมชาติไทยของเรานะครับ ฝังตัวเข้าไป อยู่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็มันอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะ breakaway ไปได้ครับ แล้วก็พอถึงจังหวะนั้นมีผมไป แล้วก็มีวุฒิตามมาช่วยครับ แล้วก็ตอนหลังมาก็เหมือนเป็นเกมแบบ2-2ครับผลัดกันจับผมกับวุฒิก็ช่วยกัน จับประเทศอื่นที่พยายามยกหนีครับ แล้วก็สุดท้าย จังหวะที่แบบ ที่ผมหลุดมาได้ แล้วก็ผมก็ พยายาม ยกเนินสุดท้ายแล้วครับ แต่มันก็ ไม่ขาดครับ